อันนี้คือหน้าตานะครับของท่อออกที่เดิมปลายสปอร์ตนะครับผม คันนี้ติดตั้งอะไรครับช่าง
ท่อออกที่เดิม
ท่อออกที่เดิม
มีพักเล็ก
แบบมีพักเล็ก อันนี้เป็นรถ All New เหรอครับหรือว่า หนึ่งจุดเก้า
ใช่ครับ All New
All New วี จี เอส อ๋อตอนนี้ ยู สี่ หรือเปล่า
ยู สี่ ครับ
อ๋อตอนนี้เป็นเครื่อง ยู สี่ นะครับผม นี่ครับเห็นแคทของแพงราคา สูงสูงอยู่ข้างในนั้นนะครับผม อันนี้ลูกค้าเทิร์นหรือเปล่าครับช่าง ยังไม่ยังไม่แน่เหมือนกันใช่ไหม อันนี้อยู่ในขั้นตอนการถอดเลยนะครับสำหรับเครื่อง ยู สี่ ตัวนี้ติดตั้งยากไหมครับ ใช้ได้อยู่เหมือนกันใช่ไหม นี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วกันนะครับสำหรับการเปลี่ยนท่อสำหรับ All New เครื่อง ยู สี่ ตัวนี้นะครับผม อันนี้คือหน้าตานะครับของท่อออกที่เดิมปลายสปอร์ตนะครับผมแบบมีพักเล็กนะครับผมนี่ตัวนี้จะเป็นพักเล็กของ T O D นะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับคอท่อเขานะครับสำหรับคนที่สั่งไปติดตั้งเองนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์บอกให้แบบนี้นะครับว่าเป็น All New Bo วี จี เอส นะครับผมนี่สำหรับเครื่อง ยู สี่ เลยนะ ปลายสปอร์ต T O D นะครับ ท่อ T O D ต้องมีสีท่อแบบนี้นะของแท้นะครับ สำหรับเครื่อง ยู สี่ นะครับผมบางคันเท่านั้นครับที่เอา cat ออกไม่ได้นะครับผมตรงนี้ต้องถอดแกนพวงมาลัยด้วยอันนี้ช่างเอาออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับว่า ตำแหน่งของแกนแกนพวงมาลัยที่เราต้องถอดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูหน่อยนะครับ นี่นะครับแกนพวงมาลัยตัวนี้นะครับ เราต้องถอดออกเพื่อเอาแคทออกนะครับ กรุณาใส่กลับคืนให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับไม่งั้นพวงมาลัยจะเอียงซ้ายเอียงขวานะเราต้องต้องตั้งใหม่นะครับนี่ตัวนี้นะ แล้วแต่นะบางคันนะครับที่เอาแคทออกไม่ได้นะครับนี่ก็คือแคท ยู สี่ หน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่เลย